ชีวิตปัจจุบันบอยชิงร้อยชิงล้าน เรียกว่าเป็นนักแสดงตลกที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับบอยชิงร้อยชิงล้าน หรือธีรชัยรักเบิกบาน นักแสดงตลกทีมหม่ำจกมก ในรายการชิงร้อยชิงล้าน ที่ได้ผันตัวออกมาไปจากวงการเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้บอยยังได้ออกมาเผยสาเหตุที่ตัดสินใจออกจากวงการว่า สาเหตุที่ก้าวออกจากวงการตลกเป็นเพราะถึงจุดอิ่มตัว และก่อนลาออกก็ได้เกริ่นไว้กับหม่ำว่าอยากจะมีอาชีพเป็นหลักที่ยั่งยืนไปพร้อมๆกับดูแลครอบครัว เพราะช่วงที่อยู่ในวงการบางครั้งจะต้องเดินสายไปต่างจังหวัดหลายวัน ทิ้งภรรยาและลูกสาววัย 3 ปี ไว้ทำให้เป็นห่วง เลยปรึกษากับภรรยากระทั่งมีโอกาสมาเที่ยวเพชรบูรณ์ เลยติดใจสภาพอากาศและอัธยาศัยของชาวเพชรบูรณ์ จึงตัดสินใจพาครอบครัวมาลงหลักปักฐานที่เพชรบูรณ์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยา นอกจากนี้ยังมีแม่ยายช่วยเลี้ยงลูกสาวอีกแรงทำให้ชีวิตในตอนนี้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวอย่างแท้จริง เมื่อลาออกมาแล้วการกลับไปก็คงลำบาก ที่สำคัญตอนนี้อาชีพตลกในส่วนตัวคิดว่าเป็นงานอดิเรกจึงต้องหาอาชีพหลักที่ยั่งยืน ซึ่งภรรยาก็เห็นด้วย และต้องขอบคุณแฟนคลับที่ยังคิดถึง ปัจจุบันบอยยังเปิดร้านหมูกระทะ พร้อมกับอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองผ่านทาง Facebook บอยชิงร้อยชิงล้าน ให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่ตลอด แถมบรรยากาศที่ร้านหมูกระทะของหนุ่มบอย ยังเป็นร้านนั่งชิลบรรยากาศดีมากๆ